มีควายมีควาย
สบายดีพี่น้อง
เพราะอีหน่อยเห็ดจำลำ
อีน้อยก็ไอพออีน้อยนี่ คนไข้คือหาวแท้คนไข้นี่ จะคืนคืนที่สามแล้วเนาะเฮ้ย
กินยายังไงนะ
บ่ได้กินอันแบบตำอิดน่ะเป็นค่อยๆแห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนแล้วเพิ่นกินขนมอมกินน้ำเย็นหลาย แล่นลิ้นเมื่อยแล้วผัดอยากน้ำเย็นบัดนี้
เนี่ยไปเชื่อเลย
สามสิบเจ็ดจุด สามสิบเจ็ดจุดแปด
อืมสามสิบเจ็ดจุดแปด
แน่นะ
สิไข้นำคอหั้นแหละ มาต่อพี่น้อง
หลินนาง
มามาใส่ว่ายำองุ่น
ตื้อตื้อต้มหลินนำ
เอาอยู่เฮ้ยสิ้นหมู มาไว้มาไว้พอสิบ่ทันเวียก ปกติสิบ่ได้ออกมาได้นี่เอาลูกมาหาหมอ แล้วคือบ่มีหมากองุ่นเนาะ ไปเลาะลูกเลาะ สิพอจบคลิปอยู่บ่พี่น้อง
ชื่อจำตือ
บ่บ่บ่ลูกบ่ ไปยัง ส่งเสือมีลายอยู่ นี่ลอยมาองุ่นนี่ลอย นี่นี่ อุ้ย ขายโลนึงได้หมากองุ่นน่ะ เอาครึ่งหนึ่ง
ซื้อหยังเลย
เอาบ่เห็น
ซื้อหยังเลย
พามาหาหมอไว้แล้วก็มาเลย เอาครึ่งโลเด้อองุ่นนี่ สุดแล้วมาพี่ก่อนลูกเพื่อง เสื้อผ้าบ่ซื้อก็ย่าลูก ไปลูกไป คอยในลูกหมาองุ่นมันสิแตก ฟ้าวพี่น้อง เราพอฟ้าวจักสิได้อีหยัง บ่ทรงสิได้อีหยังหาเบิ่งซื้อเบิ่งแนวกินก่อน มันหวานบ่ได้คอมันหวาน
จะชื่อต้ม
บ่ได้ได้อลูก สุดเท่าไรนี่น่ะ อืมเอาสุดหนึ่ง
ซื้อเท่าไรก็
สามพันเอาสุดหนึ่ง บ่ สายประสานได้ สุดเท่าไรเนาะ สุดเท่าไรนี่นะ สุดเท่าไร ปะปะ เอาเท่า
มาได้แต่เจ้าแล้วคะแนนซื้อเนี่ยมันซื้อซื้อปิ้งมาให้
เท่าไรนี่นะ ป้าพี่น้องเมื่อก่อนบัดนี้ผัวสิบ่ทันเวียก
จับนี่จับลูกนี่นะ
ถ่ายคลิปบ่จบอีกแล้วพี่น้อง
อ้าวมันควรจะกินหมด
ป้าโทรมาบัดนี้พี่น้องมาแต่ตลาดมาแต่โรงเรียนแล้วบัดนี้ ซีนควายอาญะ ควายอัน แต่คืนแล้วมันบ่ได้เป็นหยังบ่แม่นเลือดบ่ได้ออกกันนี่เนาะจังแดงบัดนี้เนาะ
โอ้ยก็เลือดมันออกมันจะไม่เลือดมันเอาไปสิไปแทงเลือดแทงยางมันว่า
ห้าร้อยบาทพี่น้องซีนควายเสี่ยวเพิ่นแบบว่าผูกแล้วมันของเสือกแล้วมันตายบ่แม่ จักตายแต่เมื่อใด
กลางคืน
แม่บากใหญ่บ่นี่นะ
เจ้าแล้วข้างบนตั้งแต่กลางคืนมันก็มันก็สิบูดสิเน่ามัน
ผู้เจ้าก็นอนอยู่ในเพิ่นก็นอนในนานี่บ่แม่
นอนในเตียงนั่นแหละคุ้ยผูกอยู่ลมผูกมันของมันหกมัน
เอ้ยห้าร้อยบาทพี่น้องเอือบแล้วเป็นบ่นี่นะ
เกือบแล้วเลย
มีแต่มักไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
เออปลามันนั่นแหละ
มักไว้ก่อนอัดไว้มักไว้ก่อน
เราไม่เราตอกยังจะก่อนจะมานะ
อืมๆ
ไม่ใช่ไปเห็ดน้ำมัวน้ำน้ำมันนะ
ห้าร้อยบาทกระดูกมันบ่นี่นะ
เออกระดูกไม่มาทันผัก
เพิ่นเฮ็ดเท่าใดนะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทก็มันขายสิได้กว่าหาอยู่เลยหะเนาะ
หมื่นสี่เหรอ
ทบครึ่ง
อืม
ซอยกันที่เพิ่นที่โต ลาบเท้ายายก็เลยเป็นมัน เป้าหมายมื้อนี้ซื้อเท้ามาให้แล้วสิลาบเท้า มื้อแลงต่ออีกแล้ว สิไปเมียนอู้กระดูกเขาสิไปผักได้นี่
ผักแล้วออกมาจะเคี่ยวใหญ่ไปแล้ว
ลูกก็เป็นไข้เป็นไอเบิดสอง ไปไปเห็นแตกนวลน้ำเย็นอีกอีหมู่นะว่าบ่มีพัง
เดี๋ยวก็บอกอยู่จะจ่อยอยู่ได้จะสิพังบ่พังบ่ทงดอก
คันน่ะบ่ให้ไปโรงเรียนผัดอยากไปแม่ไปผัดสิให้แม่ขาดนำก็บ่ได้แล้วแม่ผัดสอนนักเรียน เป็นลูกขาดผัดสิบ่อยอันนั้น บ่บ่ลูกน่ะบ่ให้ไป แม่สิไปสอนเขา ลูกก็บ่พังคันแม่บ่ไปผัดขาด ผัดสอนคันลูกยังว่าขาดผู้เดียวบัดแม่ไปแม่บ่ไปผัดขาดหลายคนนักเรียนก็
โอ้ไปใส่สิ
เอาพระสิจักนำ
มันหมูโอเด้
ไปเอาหาหมอแล้วเช้านี่นะ บ่ผ่าน ยาบ่ผ่านไปเอายาตัวเคยกินอยู่สุขศาลาบัดนี้ อีนี่ก็ไอ้ตรงตวงอยู่นะ ทั้งขี่พร้อมสองเถื่อแหละกินยาเด้อ กินยาเด้อแม่เอายาให้กินเด้อพ่อได้กินข้าวบ่แม่
อีหมูไปเอาหมากไม้มาตองข้างนอกกินก่อนมันได้กินข้าว
อืมหันแล้วเช้านี่ก็จะบ่อยากกินข้าวนะ สิมาเฮ็ดน้ำอันนี้อีกป้าตัวบ่เป็นของง่ายแล้วนี่เนาะ ท่านได้ย้ายงัวบ่นี่
ง่ายแล้วพี่น้อง
อาตะเคียวได้ข้าวไผมาสี
เขาซื้อกระสอบเขาไม่พอเลย
จะสี ตัวเลยจ้ะ จะกินนะอ่านะจ้ะ ให้นั่นจะสีจะตัวนี้จ้ะ จะกินอ่า
อืม แซ่บบ่ กินมาองุ่นเช้านี่นะแล้วก็ถ่ายเลยนี่ มือเอายาเนาะมือแรงเนาะ ไปกับแม่เนาะ อืม ที่นั่งนี่บ่แม่ได้ซะ สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง ถ่ายคลิปบ่ทันจบอยู่ เบิ่งแม่ได้ซะ เราไม่ก็พี่น้อง เบิ่ง สีเสียบอันอันนั้นแหละ หาก็ได้แต่สี่หนึ่งนี่ สองสี่หานี่ สี่เต็มข้างซ้ำอยู่บ่เบิด เราซี่ใหญ่ๆแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอย่ามันหักสีมันหนัก สิ้นควายเสี่ยวเพิ่น หมูเอ้ยโทรศัพท์นะลงอีแน่ แหลมไปมันจะไปไปมือนะจะไป สิลงบ่
ด
เกิบ
นะ
น้ำมูกย่อยอยู่เด้นี่ฮะ
ดำ ดำ
ให้ยังลูก
ดำ
ลงบ่
อืม
เรียกผมไม่เรียกมาเลยยังนะแม่
โอ้ย
จะมาดูเถอะ
ที่หลัก
ฮะ
ทุกที่หลัก
สุดที่หลักจะมาหน่อยหน่อยหน่อยดีแท้
อืม
ไม่ให้มานอนบ้านบ่
แล้วมันเอาไป
มาเมื่อเอิ้นควันเขาอ่ะเขาว่าเขาว่าว่าหยอกคนนะโอ้ยว่าได้กินซีนแล้วบ่เอ้ยได้กินซีนแล้วบ่กินแล้วนอนลาบเท้านี่อยากคือเก่าพุ่นน่ะมานอนบ้านพุ่นว่า ลาบไปใส่ตู้ไว้ให้เด้อพุ่นน่ะเฮาว่าอีแม่สิกินกับไผซะเฮาเฮาก็บ่ได้คิดอยากว่าเราสิลาบมื้อแลงพุ่นว่า ตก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  ไปไปพี่น้องไปไปบ่ได้บ่ได้บ่ได้ สิตกบ่แม่สิพี่ก้องโอ้พี่ก้อง